ดีค่ะ popygoofilm ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปเที่ยวตรังกันนะคะ Let's go. เราจะไปสี่เกาะนะคะ มีอะไรบ้างนะถ้ำมรกตเกาะกระดาน เกาะเชือก แล้วก็เกาะโกเวนเนาะสี่เกาะนะคะ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เปียจองของเลตัง ดอทคอม นะคะ มันจะมีอาหารเช้าให้นะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ในจุดที่นั่งรอขึ้นเรือนะ ขึ้นเรือประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะ ตอนบุฟเฟ่ต์ด้วยไปดู ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือหาดเจ้าใหม่นะคะ กำลังจะไปลงเรือ
เดี๋ยวจะสอน วิธีใส่ชูชีพกันก่อนนะครับ ตอนอยู่บนเรือนะถ้าเกิดเราใส่ชูชีพอยู่ ตัวล็อกสองตัวนี้ฮะให้เราอ้อมมาด้านข้างครับ ข้างละหนึ่งตัวนะฮะเสร็จแล้วมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านล่างนะล็อกเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะสายรัดมันจะได้ไม่เกะกะด้านหลังนะครับ แต่ในกรณีที่ลงน้ำนะฮะสายรัดสองเส้นนี้ครับ เราจะต้องใส่ทุกครั้งก่อนที่เราจะลงน้ำถ้าเกิดเราไม่ใส่ตอนลงน้ำชูชีพมันลอยครับ แล้วมันจะดันขึ้นมาเนี่ยมันจะรั้งตรงบริเวณลำคอของเรานะทำให้เราหายใจลำบากและมันจะเกะกะด้วย วิธีใส่ไม่ยากครับ ลอดจากด้านหลังมาด้านหน้าอย่างนี้ฮะก็ ล็อกตัวล็อกอย่างนี้ฮะล็อกเสร็จแล้วครับ ให้คุณลูกค้าครับ ยกชูชีพขึ้นไปข้างบน ยกขึ้นไปแบบนี้ ถ้าเกิดมันลอยขึ้นไปสูง ให้เราปรับสายรัดสองเส้นด้านล่าง จับที่สายเลยครับ แล้วก็ดึงลงไปด้านล่างอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วยกขึ้นใหม่ จับยังไงก็ได้ครับ ให้มันลอยขึ้นมาจากไหล่นิดเดียวก็พอนะฮะ ทิศไหนนะฮะถ้าเกิดมันมาจากด้านหลังก็คือฝั่งตะวันตก อันนี้คือเราจอดด้านหน้าได้ นะฮะ
ฝนตกแล้วหนักด้วย เองค่ะ มืดฟ้ามัวดินเป็นอย่างนี้นี่เอง วาย
เกมค่ะ
เกมค่ะ
เกมนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่เกาะเชือกนะคะ
แย่ game over แล้วค่ะ
เกาะเชือกค่ะ
นี่กองเชียร์เหรอ
ใช่ ที่มาก็คือเขาบอกแล้วแต่เดี๋ยว ได้ฟังไหม
รัก
ต้องโยนเชือกลงไป
ซึ่ง
เกาะเชือกไงเลยต้องเกาะเชือก
จริงๆมันคือกอสองพี่น้อง
เลยชื่อว่าเกาะเชือก จริงๆมันคือสองพี่น้อง มีเกาะมีภูเขาสองลูก
กอสองพี่น้อง
นี่ นี่คือเชือกที่ต้องเกาะหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้างหลัง นั่นไงเหมือนเรือสปีดโบ๊ทอะ เอาเชือกเกี่ยวกัน
อ๋อ
จริงๆจุดนี้เป็นจุดที่ดำน้ำนะคะ แต่ฝนใครจะกล้าลง กล้าลงก็ ลงแล้วไม่กล้าขึ้น จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ดำน้ำดูปะการัง วันนี้ดูฝนไปก่อนนะคะ ฝนนับกี่นับดูกี่เม็ดนะคะ
ปลา
น้ำตาเราก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
นี่คือน้ำตาเรานะคะ
เออ
เนี่ยเริ่มตาแล้วนะ โอเคเปียกแล้ว
สว่างเลย
เกือบจะไม่ได้ลงแล้ว
วิวดีกว่า สองมุกนะคะ เป็นจุดที่สองที่เป็นอ่าต้องลอดถ้ำเข้าไปในถ้ำมรกตนะคะ ในทางเข้าอะ ของสองมุกแล้ว วันนี้โชคดีได้เข้านะคะ ถ้ำมรกตจ้า น้ำก็จะใสประมาณนี้ แล้วก็ข้างบนรูป หัวใจ เห็นไหม เห็นใจไหม หมดแรงเพราะว่าเกาะกันมานะคะ สวยนะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะพักให้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเข้าออกนะคะ โอ้ยปลาเยอะมากเลย เฮ้ยทำไมอ่ะ เกาะกระดานแล้วค่ะ เอ้ว้าว ช่วยเลยตา กลับแล้วค่ะ อย่าไปดำน้ำกันต่อที่เกาะ เกาะกระดานนะคะ อีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นฝั่งชายหาด ก็จะมีสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็เล่นชายหาดนะคะ บริเวณให้เล่นน้ำแล้วก็ดำน้ำตื้น ริมหาดนะคะ มีปะการังให้ดูอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ดำน้ำเกาะกระดานกันต่อเป็นจุดสุดท้ายก่อนกลับนะคะ เห็นไหม โอเคปิดกล้องแล้วนะเดี๋ยว
เอาสั่งกาแฟสั่งกาแฟ กาแฟ เรียนปะการัง ไอ้ยา เก็บหาหอยเม็ดหนีหอยเม็ด
แล้ว เสร็จแล้วทริปทรมาน ทรมานตัวเอง เฮ้ยเสร็จแล้วเกือบหกโมงแล้วปิดทริปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดอะไรนะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
รู้เลยเป็นคนไทยมา
บ๊ายบาย ดวงอาทิตย์ เห็นเปล่าว่าฝนตก ในคลิปไม่เห็นเลยนะคะ แต่ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะคะ แล้วก็เรากำลังจะมาปากเมนนะคะ มาทันดวงอาทิตย์ตกพอดีเลย แต่ว่าฝนตกซะก่อน ทั้งหาดนี้ไม่มีใครเลย ว้าว สวยมากเลยทุกคน หาดสวยมาก น้ำทะเลลดแล้วนะคะ